สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีเปิดปิดเสียงถ่ายภาพหน้าจอในเครื่อง OnePlus สอง Lite ทำยังไง เสียงถ่ายภาพหน้าจอปิดยังไง เวลาเราถ่ายภาพหน้าจอ เสียงอย่างเงี้ย ได้ยินไหม เออ ประมาณอย่างเงี้ยพี่ เออ เราจะปิดยังไง หรือ ถ้ามันไม่มีเสียง จะเปิดยังไง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะนะจิตทาง ไปเปิดปิดในตั้งค่าครับผม อ่า เมื่อเราเข้ามาในตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างสักหน่อยโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ไปเลือกของคำว่าเสียงและการสั่นเนี่ยนะ อ่ะ กดลงไป หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างโดยปัดนิ้วขึ้นไปบนเหมือนเดิม แล้วเราก็ไปเลือกคำว่าการตอบสนองและโทนเสียงตรงนี้ นี่กดลงไป หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกนี่เสียงถ่ายภาพหน้าจอมันเปิดอยู่เป็นสีฟ้าอย่างนี้ อ่า เราก็กดปิดซะให้เป็นสีเทาๆ มันก็จะไม่มีเสียงถ่ายภาพหน้าจออีกต่อไป อ่า ถ่ายภาพเห็นเห็นเลยว่ามันไม่มีนะจ๊ะ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการเอามาฝากกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ